สวัสดีครับป้องปราโมทครับจากช่องบ่าวรายท้ายบ้านรายงานตัวกันอีกครั้งครับวันนี้มาแจ้งข่าวบอกบุญกันอีกเช่นเคยนะครับงานบุญใหญ่งานมหากุศลงานสร้างวัดสร้างโบสถ์กับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองเตยตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับงานจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมปี 2567 จนถึงวันที่ 6 มกราคมปี 2568 นะครับและในวันเดียวกันนะครับวันที่ 6 มกรามีพิธีตัดหวายลูกนิมิตเวลา 13 นาฬิกาตรงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสำหรับงานนี้นะครับวัดจัดเองทั้งหมดนะครับมีอุปสมบทนาคหมู่ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีบุตรชายต้องการอุปสมบทนาคหมู่ก็ขอเรียนเชิญได้ที่วัดนะครับแจ้งความประสงค์ได้ที่วัดนะครับและนอกจากนี้ครับทุกค่ำคืนครับมีมหรสพฉลองสมโภชทุกคืนและมีภาพยนตร์ให้ท่านได้รับชมฟรีตลอดงานนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับณวัดหนองเตยตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ